สร้างตามเฟซที่ไปกัดเกิดสำเร็จเลย
อ๋อ
ขายตัวละสองร้อยกว่าตัวละ
อ๋ออันนี้ไหมแท้ๆเลยเนาะมันมันมัน
นี่ไหมแท้
อืม นี่ก็ไหมแท้เนาะเขาขายดีจังแม่ดาว เนาะ
ช่วงแซงที่กาหรือช่วง
เหรอ
แซง
แล้วไปลงมาทีไรเห็นแค่ เจ้าตัวนี้ก็ขายดีจริงๆเนาะ
ที่แซง
อ๋ออันนี้อันนี้สบายโซผ้าเจ๊ อันนี้ไหมด้วยไหม
ไหมไหมหมด
หมดเลยบอกเขาเรียกอะไรบอกถ้าภาษาไอภาษาช่างเขาเรียกอะไรนะ เจ้าเองเจ๊
สบายสบายสบายคลุมไหลเนาะ
อ๋อคลุมไหล่เนาะ
อืม
โอ้
อืม
ไหมแท้ๆเลยเนาะ
อ๋อนี่จุดเจีย
เออตัวนี้เย็นดีไม่ต้องไปนั่งอื่นไกลเนาะ
นู่นน่ะร้อน
มีร่มด้วยนะโอ้ยสดท่านเลยมันนะ
สบาย
อืม
ตัวดิ
ลุงว่าจะมาดูไอ้ไหมไหมแบบ
ประเทศลาวอ่ะ
ผลิตมันไม่มีหรอกบ้านเราขึ้นเขมรเนาะ
บ้านพักนี่
เออ ใช่
ทุบทิ้งได้แล้ว
เนาะหมดสภาพแล้วเนาะ
อืมเนาะ
สวยจนเนาะเขาขายดีจน
เดินมานี่เนาะ
จ้าจะโชคดีเด้อ อืม เย็บสำเร็จแล้วนี่ท่านผู้ชมโอ้สวยมากเลยไปงั้นอืม ใหม่ทั้งนั้นเลยใหม่แท้ๆเลยนะครับอืม มีทุกวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้านะครับตลาด นัดที่ ว่าการอำเภอท่าตูมก็จะมาวาง ขายไหมผ้าไหมแท้ๆนะครับ ผ้าสวยๆทั้งนั้นเลย อันนี้ผ้าคลุมไหล่สำหรับคลุมไหล่ สวยงามมากเลยผ้าไหม ดูสีนี้สวยมากเลยโอ้
เอาเลยค่ะ เอาคนนั้นเลยค่ะแต่แล้วพอดีไม่มีลูกชายเลยมีแต่ลูกสาว
สีเขียว
อยู่บ้านไหน
สดใส
อยู่บ้านไหน
อืม
อันเอาให้ผัวเนี่ยเด้อ ผัวมันนุ่งซ้ำผัว เผ็ดเผ็ด
อันนี้
ค่ะ อืม เนี่ยเดี๋ยวพอจะซื้อก็เลยมาดูผ้าไหมแต่มีพคนแบบ
นั่นแหละดูแล้วสั่งซื้อได้ด้วย
สวยเนาะผ้าสวยมากๆเลยโห
เที่ยงเล่าของเพื่อน
มีแต่บ้านเราก็ผ้าไหมแท้ๆแล้วเนาะเขตบ้านเรา
อันนี้กี่พันนะครับ
อันนี้หลายเลย
กี่พัน
ไม่แน่ใจเขาขายดีมากเลย อืม ใช่ สวยงามมากท่านผู้ชม ผ้าไหมแท้ๆของชาว ภูมิปัญญาสุรินทร์นะครับ นี่ก็ลายหลากหลาย มีหลากหลายสีหลากหลายลายโอ้สวยงามมากเลย
มือของเอ้ยสมอง
พี่น้องก็จะมาเดินเลือก ทุกวันที่เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้าก็จะมาเดิน เลือกผ้าไปจะตัด เป็นชุดผ้าไหมไทยนะครับ หรือจะมีสำเร็จรูปแล้วก็มีเขาตัด เย็บ พร้อมไป สวมใส่ได้เลย อันเดียวนี่ยี่สิบบาทเหรอแล้วซื้อไปทำไมมามากมายจัง
ฮะ
ซื้อนี่ยี่สิบ
ซื้อไปฝาก
อันอันนี้สามอันก็ตกไปเท่าไหร่
หกสิบบาท
หกสิบบาทซื้อร้านไหนซื้อมั่งนะ
ละลายในปาก
ฮะอร่อยอร่อยจริงเหรอ
ละลายในปาก
นายยายบึไปไหนยายบึ
เด็กน้อยมันกินไงก็เลยเอาไปให้เด็กน้อยกิน
อ๋ออืม มากับใครมั่งนะมากับใคร
โมปีเรียหน่อย
นี่มันเด็กบ้านปริงเลยเนี่ย เนาะ
อืม
เหม็นซื้ออะไร
อ๋อ เจอกันอีกแล้วดูสิจะจะสั่งส้มตำ
กระด้างเลยกระด้างหรอ
เนี่ยเมื่อวานบอกว่าให้ให้ปู่ไปใครจะกล้าไปเดี๋ยวลูกน้องไล่ตีหัวเอา
ลูกน้องคนไหนจะกล้าตี
เพื่อนดูโดนแหละ
ลูกพี่สั่ง
ใช่เหรอ
ลูกพี่สั่งแล้วใครจะกล้าตี
ซื้อกี่บาทนั่นน่ะ
เตี้ย
ซื้อร้านเดี๋ยวจะซื้อร้านนั้นน่ะ บอก
ไม่ใช่สีนมครกไหม
ลุง แล้วไม้มามายังไงเนี่ยมาใคร
ไม่โมเนี่ยธุระมาเบอร์ตังเอาจีซะก็เลยโจอดิโด
อ๋อ
แต่ตีมุสนีรา
ก็ได้หมดสิหรอก
อะไรนะ
อันนี้ชื่ออะไรอันนี้ชื่ออะไรเหรอ มันคือชื่ออะไรชื่ออะไร
จริงเหรอเขาเข้าคนเข้าแถวยางเลยนะไปซื้ออัน
คุณเมียนรับแล้วนะ ชื่ออะไร
เมื่อวานน่ะรถไปเปลี่ยนยาง
ยางเป็นอะไร
ยางมันใช้มาตั้ง มันสึกหรอหมดตามสภาพมัน
โรโคอดิโดเคเมียน
นายคออะไร กางเกงแบบไหน
โอ้ยไปก็อนุสรณ์สได้เด้
กางเกงอะไร
ไม่เห็นมีอ่ะ
ฮะ
ไม่มีอันนี้ครับแล้วเอง
กางเกงมันไปเที่ยววันมันจะไปวันมาเที่ยววันไหน
ไม่น่ารักเลย
มาใส่แต่
เขาไปเที่ยวคืนนี้ไง
อยากไปจังเนาะ เหรอ
ตัวจะมาโรงเรียนเดี๋ยวไม่มองเจ้านี่
อืม
ไม่บอกมาไปอบตแล้วก็ออกมา
อืม
ธุระเออส่งงาน
เออก็
ดวงสมพงษ์กันเจอกันบ่อยเนี่ยวันนั้นก็เจอกันที่
เจอกันบ่อยมากใช่ไหม
ไม่รู้ว่าโชคดีหรือโชคร้ายนะ
เออ อืมที่โลตัสเนี่ย
สงสัยจะโชคร้ายมากกว่า
แล้วเมื่อวานสนุกไหมเมื่อวานอ่ะงานเหรอ
สนุกสนุกมากเลยละเปิดละ
อืม
สนุกที่ไหนไปไหนถึงสนุก
ปายนิวเคลียร์ลิงอ๋อรับปัดชิงโก้เนี่ยไม่ใช่ละ
อืม
ดีโดจบเหรอ
เปิดละปาย
เออจบไวเนาะ
จบมสามเหรอ
จบเร็วมากเลยใช่ไหมบือวันนั้นอ่ะ
เตจะไปเรียนการอาชีพ
ยังงงว่าใครจบอ่ะ
อีจังไปเรียนช่างไฟ
งงเนาะแล้วตกลงเรียนที่ไหนต่อ
เรียนการอาชีพอีจังเรียนช่างไฟ
เมนอ่ะ
ใจเขาเคยบ้างแต่หนูไป
เออ ทำไงกี่ตามใจไหมรุ่นวัยรุ่น
ยม
อ่ะ
เมียหนูไปจ่ายค่าเทอมให้ลูกชายน่ะ
ครับ จ้ะ
เรียนครูอยู่
ครับ
ราชภัฏ
อ๋อเหรอ
จ่ายฟรีค่ะไม่เรียน
จริงเหรออ๋อไม่เรียนใช่ไหม
ถึงเวลาเรียนเขาไม่เข้า
แต่ถ้าที่เรียนสายสามัญบอกแต่ที่ปรับตัวของเราก็คือเขาชอบแบบนั้นก็ปล่อยที
ใช่ ก็เลยบอก
ตกลงโดมเรียนที่ไหน
โรงเรียนการอาชีพ
จบไวเนาะพวกเราเนาะแป๊บเดียวเอง
แป๊บเดียว ยี่จังไอจับไปเรือนแล้วไม่ได้เลย
อืมบอก
อันนี้อยู่หรอ
อ๋อเฮ้อไม่เร็วไม่ช้านะเพลอแป๊บเดียวเอง
ช้าสิพวกเขาเขาจบปริญญาแล้วเรา
เปล่าเข้าใจแต่แต่ว่าอย่าง
เลย
ลูกเรายังไม่เกิดเลยเออ
เออใช่ว่ะ
ลูกเรายังไม่เกิดเรายังไม่เดือดร้อนเลย
ตอน นั้นเหรอ เออ
อัคราลันเดอร้อนไหมนะ
อย่าพูดเรื่องลูกได้ไหม
อืม
เออ
ฉันเออ
กระดาเป็น
ไปไหนต่อนี่
นี่มันจะเอาส้มตำมันกินส้มตำไหม
ไหนไปซื้อต้นตำร้านนั้นเหรอ
พอดีกินตรงยกระเด้าก็เลยสั่งตรงนี้แหละร้านนี้ก็อร่อยเหมือนกัน
นั่น ไปซื้อไป เราไม่ได้ซื้อหรอกไม่ไม่พนายจะไปซื้อตรงนั้น
เอาไปกินไหม หรอ
สาไปไหนแล้วล่ะไปแล้วเหรอโอเค
เนี่ย
จ้ะ
ประมาณสิบห้อง
เต้น่าเดี๋ยวน้าสั่งนู่นไว้น่ะน้ายังไม่ไปง่ายเลยน่ะ
ทำไมอ่ะ
ไปอย่างอื่นอีกไปซื้ออย่างอื่นอีกอ่ะ
ซื้ออะไรอีก
ไปซื้อใบมีดโกนเมื่อกี้เมื่อกี้เจอเด็กตรงนั้นกลุ่มหนึ่งเข้าไปจังหวัดเออไปซื้อของจะไปเที่ยวจังหวัด
กระเดาเราเมียนสำหรับ รีบกลับบ้าน
ระยอง ว่าจะฝากไปเหอะไปไปรถไหนรถอยู่ไหน ตรงถุงเท้ากับไอ้นั่นน่ะ
ผ้าเช็ดใช่ไหม
เนี่ยซื้อรองเท้าคู่หนึ่งน่ะ
พอปีห้อย
ฮัลโหลจ้าเพิ่งเพิ่งไปนะ ฮัลโหล ฮะ พิมพ์เบอร์มาเด้อพิมพ์เบอร์มาให้เลยจ้าจ้าจ้า
พิมพ์เบอร์มาให้เลย
เมื่อเมื่อวานเลิกกี่โมงกิจกรรม
เมื่อวานเลิกประมาณเที่ยง
ครับ
รับตัวก็จะ รับตัวก็จะเด็กกับ
อ๋อคราวนี้พอพอพอ
ไปเราตัดไป
ป่ะเดี๋ยวไปนู่นไปเจอโลตัสเนาะ
แล้วเราจะเจอยังไง
ทางนู้นครับทางวัดโอเคแยกกันเนาะ
เออไปมาไปโลตัสบ๊ายบาย
ไปแล้ว bye bye ได้เจอกันไปซื้อส้มก่อน ซื้อส้ม
ร้อยสามสิบห้าบาทจ้ะ โลละสี่ห้ามันบ่ จ้ะแบงค์ห้าพันครับเอาไปเลยลูกค้า ร้อยสี่ห้า ร้อยสี่ห้าครับ
จ้าเสียทอนเลยทอน
ตอนห้าร้อยใช่ไหม
ไม่ไม่แม่นนะเสีย วันสี่ห้าแล้วก็สามร้อยห้าสิบห้าพ่อ ต้นสามร้อยห้าสิบห้าเด้อ
ระวังทอนเกินนะ
ต้นห้าร้อยอยู่ที่ใจปั๊มใช่ปะ ร้อยสามห้า ร้อยสามร้อยหกสิบห้า
ร้อยสามห้าใช่ไหม
เออ
อ่าจะ
ตอนสามร้อยหกสิบห้า
ครับ พอดี ขอบคุณมากครับ
จ้ะขอบคุณหลายๆ
พอดีอันนัดที่แล้วก็นัดตรวจ <laughs> เลยมาได้มา ก็เลย ก่อนจะตรวจได้ก็ประมาณบ่ายเนาะก็เลยไม่ได้มา แต่วันนี้ต้องมา โอเคนะครับโชคดีเด้อครับสวัสดีครับ อืม ทางนี้บอก อ๋อนั่นไงเจอแล้ว ซื้อใบมีดหน่อย
แค่อย่างเดียว
ว่าไหนคุณนะ
เอากล่องเดียว
ผ้าอยู่นู่น
เจ้าของก็นั่งอยู่แล้วรถบิ๊กจอนบิ๊กจอนเดี๋ยวเอาเสื้อไปจ่ายทำไม
เอาแต่ตังค์ทอนมาจ้ะเอา
แม่ทอน
ไม่ต้องใส่ถุงหรอกครับเออ
ทอนคนละสิบ
ไกลไปด้วยแม่
ใกล้ไปด้วยใกล้ไปด้วยใกล้ไปด้วยใกล้
เอาไปดอกเนาะเอาไปเห็นแล้ว
ครับผม ครับ
ครับเชิญครับเชิญ
ได้แล้ว ได้ของครบแล้ว ซื้อส้ม แล้วก็ซื้อของใช้เล็กน้อย ครับ ซื้อของครบแล้วกลับบ้านก่อนก็เดี๋ยวไปโลตัสหน่อยหนึ่ง เพราะว่านัดเพื่อนไว้ที่โลตัส จะไปดูของนิดหน่อย แล้วก็เดินทางกลับบ้านนะครับ กลับตะเลยเนาะ อากาศร้อนมากเลย เสียงอะไร ซื้อส้มเขียวหวาน โอเค วัด ร่มรื่นมากเลยวัดโอ้โห ไหน
พอเอาไปแล้วก็เอาไปให้เขา
รถเข้าไปกี่โมงอ่ะ
น่าจะตีสองนะ
เหรอ
น่าน่าจะประมาณตีสอง
ซื้อให้ใครไอ้ผ้าตัวนี้น่ะ
ที่ไปใส่เอง
เออ ถ้ามันก็สวยเหรอไม่ใช่คนแก่
น่ารักดีอ่ะ
บ่ อืม
รับอภเมียนฉับโมแต่อภเมียนฉับโม
เดี๋ยวไปโทรศัพท์หาก่อน
เขาก็ไม่เยเสร็จเขาไม่มา
<laughs> มาซ่อมรถมอไซค์ใช่
มันไม่มา
เออ แต่สีมันสดดีเหมือนกันแหละ
สวยดี จะเอาไปตัด
อืม
โอ้ยเขาจะเย็บยังไงล่ะ ก็เป็นอย่างนี้หรอ ก็จะเป็นประมาณนี้ใช่ไหม
ใช่สีนั้นสวยดีมันลายดอกมันเล็กดีไม่ต้องใหญ่อันนี้ก็สวยดีไอ้สีนั่นออกตรงนั้น
ให้ใครใส่นี่
เอาไปสงกรานต์ให้ผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เรานับถือฮัลโหล ครับสวัสดีครับวันนี้ขายส้มตำไหมครับผม อ้าวเหรอโอ้ยโหดอีกเลย <laughs> หมายเหรอ อ๋อก็คือวันนี้หยุดไร อ๋อครับผมไม่เป็นไรน้องงานอ่ะพอดีดีแล้วที่โทรมาถามก่อนเนาะ ขอบคุณมากนะครับผมครับสวัสดีครับ <laughs> อดเลยไหมเอ้ย <laughs> เห็นสปอร์ตโซดที่นั่นน่ะสวยจนอยากได้จน
ไหน
ที่เขาขายตลาดนัดน่ะไหมแท้ๆเลยน่ะราคาตั้งหลักพันน่ะ อืม
ตู้ใหญ่เนาะ
ฮะ
สบาย
ใช่
ที่สวย
ไปไหว้ปีใหม่สงกรานต์อ่ะ อ้าวกระเป๋ามันไม่ได้
แล้วผู้เรียนซื้ออะไร
ไม่ซื้อแล้วเพราะว่า เออไหมซื้อนั่นน่ะใส่ไป
ซื้ออะไร
อะไรนะ
ซื้ออะไร
สุด เพราะเวลาแกใส่เปื้อนน่ะ
หนูชอบใส่ หนูชอบใส่สีเขียว
แต่เนี่ยสวยดีสีที่ไหมถือน่ะ
มันยาวไหม
ใช่ สวยดีด้วยแหละ เนาะ สงกรานต์น่ะ
ได้นะ
อืม
เราไปเล่นเราไปไปรำด้วยกันเนาะ
เนาะหลายสิบปีดั้งเดิม
คนก็ขโมยจะใส่ไหม
อืม อืม ซื้ออยู่โทรศัพท์ที่ใช้อยู่น่ะ ที่
แปดพันกว่าบาทบอก
นายดูซิรุ่นอะไรอ่ะ ให้เขาดูนะ
เอ
เออะไรนะ มาทางนี้
เอเอสามสองบอก
ใช่งานเอสามสองแหละ
ทำไมอ่ะ
มันก็ดี เอองั้นแหละ
ทำไมไม่
ใกล้ๆด้านหน้าด้วย ฮะ ด้านหน้าด้วย แกให้มันไม่ได้ให้มันให้มันสว่าง ไม่ใช่ให้มันเป็นภาพนั้นเลยครับ
มันเป็นผ้าใช่ไหม
เออให้มันเป็นที่มันไอคอนขึ้นน่ะ โอเค น่าจะเพื่อน่าจะซื้อน่ะไม่ใช่ แปดพันใช่ไหม แปดพันทั่วแปดพันถ้วนเหรอ
แปดพันนี้แหละ ประมาณนี้แหละโมเมน
ซื้อร้านไหน
ทำมา
น่าอยากได้เหมือนกันน่ะ
โอ้อนุกิเจียเฮ้ย
โอ้ยมันหลายปีแล้วนะ
แต่ปีที่ไหนนะโมเมนจะไปไหนต่อ
มัน กลับบ้านปะ
บ๊ายบายแล้วนะ
จ้ะโชคดี เดี๋ยววันสงกรานต์ไอ้วันนั้นวันบวชเนาะ
วันอะไร
วันบวชนะงานบวชนะ
วันบวชเขาเจอกัน
เออ
โอเคบ๊ายบาย
บายบาย